ผู้เฒ่ามาซื้อปลาบ้านนี้ โอ้ย
บ่นี่ล่ะเนาะ
ขายได้เด้พี่น้องนี่บางงานลืมปิดคลิป <laughs>
นี่พัฒนาให้ลูกค้นหาเอาเด้อ
พี่น้องเพิ่นนำมาซื้อปลาลูกหลานก็ขายปลา
โอ้
มีเบอร์ให้กันซื้อปลามือใหม่ที่ละนี่
เราก็ทันสมัยแล้วเบอร์ยายนี่ เนี่ยไปนี่ล่ะ บ้านจะอยู่หมู่ได้
โอ้ยก็ยึดที่เงี้ยเขา เติมหันเขาระวังข้าง
<laughs>
แม่อินแม่อินเขาม่อนแม่แดงแล้วจักอยู่ดอก
เออ ใบบ้านได้นะกับ มันสีเน่าก่อน <laughs> สิบ่ได้เฮ็ดสม
เอาน้ำแข็งมาเลย
เออโอ้เอาหิวไปส่งผู้เฒ่าตีนะ
กำลังจะไปฮับเพิ่นอยู่
เออ
ไฟเรือ
เออผู้เฒ่าน้ำแข็งมาอยู่แล้ววะ
ยังก็เขาเอิ้นหยังว่าหม้องนี้
ยังเหรอ
อัน
แม่นบ่
น้องจอก
ห้องน้อง
ห้องน้องไห
ห้องน้องไหห้องน้องแรงน้องแรงน้องนี่ล่ะ
อยู่โรงแรม
เฮ้ยใส่ขังน้ำแข็งรถเด้อหน่อยจะหันบ่เทไปว่าหันเดี๋ยวไปบ่
มันสดอยู่นี่แช่แข็งให้อยู่นี่
ข้าวเดียว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบก็ช่องยายม่วนคนเดิมอีกแล้วจ้ามาคือเก่าจ้าทาเก่าทาเดิมจ้าพี่น้องยกย้อยกสะดุ้งคือเก่า มาทายหลานเพิ่นยกคือเก่าจ้าพี่น้องยายม่วนบ่ได้ยกเองเด้อจ้า ตอนนี้เที่ยงบ่นาง มันสิเที่ยงแล้วบ่ ยากแต่น้ำตักแตนเอาขี้เอาหยังออกก็สิใหญ่เงี้ยใหญ่หยังแล้ว ก็ได้สวย บ่ น้ำคอยสิใส่ปะน้อย เอารุ่นเมืองจักบาทพี่น้องมันจะจวดไหม รอบแรกเลยนี่เพิ่งมาเจอ <laughs> ว่ามันป่าใหญ่ไรกันสิลงมาเป็นเงียปะปึงบ่ หนูโตนน้ำ <laughs> มาโศกันว่างานมันขึ้นมาวะ เอาบุญน้ำบุญนี่เป็นจังไดพี่น้อง บุญน้ำบุญนี้เอาคือมีปลาน้อย น้ำมือนี่เป็นเบาๆจ้ะพี่น้องคือน้ำจะลดนี่
แม่น
เนาะมันเศร้าอยู่กุดบ้านนะ อยู่กุดบ้านเฮาก็เป็นเศร้าๆคุณๆเป็นขี้ไคลน้ำจับ เอารุ่นเบิ่งพี่น้องโอ้ยบ่ถนัดบ่เอ็ม เอา
ปลาหน่อย ปลาหน่อยหลายหลาย
เอา สวดสวดบ่พี่น้องสวดสวดบ่เอาของ หนึ่งแต้ม เดี๋ยวหนึ่งแต้มพี่น้อง ปุ่นอยู่ทางหลังเพิ่นคือเก่าแหละ
เปิดเพลงมาอีกว่า
เอาโอ้ คือโดดมันยกได้ซ่าเนาะมันจังหวะบ่ดี
เราไปหาเงินคือหมู่ไม่เพียงเราไปหาปลา
ได้สองแต้ม อู้ปลาสอยแม่ใหญ่เด้นี่
เอาที่สิว่ามาอยู่ 3-4 เดือนเนาะ
มือนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่มือนี้
นี่ เก็บทีละแต้ม หนึ่งแต้ม เก็บทีละแต้ม
ถ้าไปให้เราบอกว่านี่ไปยังไง
มันหมดเตะ
ฮะ ได้อยู่เอาไปปิ้งนี่ล่ะงาวุนี่
ขึ้นกันนะเอ็มคือจังม้วนน้ำของหันอืด ของแล้วโอ้ของบ่อุ้ยนั่นนั่นมีโดดพี่น้องได้แล้ว 4-5 ตัว ปูนโดงเดงโดงเดงโดงเดง
โอ้มา ดราม่ากันอีกบ่นี่
ดราม่าขัน <laughs> อันเบ้าให้เพื่อนฟังเนี่ยเป็นอย่างจังเอาขันตาก มันชิ้นบ่หรือมันจังไดหรือขี้ข้านหา
จีน
มันชิ้นเพิ่นว่า
ที่บ้านเขาใส่แนวนี้
เออ
ที่แรกว่าจะเอาคันทองมาอย่างเขาปน
<laughs>
บ่ได้มันเป็นน้ำบ้านบ่คือกันเด้
เพิ่นว่า เนาะเขตทางเฮามันก็เบิดเขตนี่ก็ใส่ขันกันเบิดแมนบ่
อีหลี
เออ
เห็นผู้บอกว่านี่มากับขันบ้านเฮาขันเบิด
ขันเบิดขนาดคนละตำบลกันเด้นี่ก็ยังเป็นขันอยู่พี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นชินเพิ่นว่า
บ่มีหมองพอดีดอก
เดินมาเป็นหมู่อยู่อ่ะ เอาเนี่ย เอามีไหมเอามีโดดนาน ได้4 แต้ม โอน4 แต้มพี่น้อง ปลาสอยงามๆอ้าวม้วนน้ำนี่ขึ้นมันกันนะ เป็นไดมันได้รุ่นไหม ได้รุ่นไหม นี่ ขาวอีไทยแต่ว่าป้าน้อยสวดสวดตีมือนี่ ปลาขาวอีไทยหนึ่งตัว ลุ้นรอบนี้เป็นไง ว้าว
บ้านมันควรทานเหมือน
สิมานบ่รอบนี้พี่น้องลุ้น ยกบ่ได้ถนัด เป่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกเบิดแต่มันซา มันยกซาเนาะ
ยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้น
บ่แม่นปลากุ้งกัน ปลาสอย
ปลาสอยร่วนๆพี่น้อง
เอ็ม
โดดออกท่อกัน
มันถึงว่าอะไรจังตัว
โดดออก3-4
บ่เลย3 4ได้
เอออยู่นี่ติหมาน มันก็ขายเพราะว่ามันบ่ได้เสียค่ารถ บ่ได้เสียน้ำมูกน้ำมันมา เอารอบนี้รุ่นอีกพี่น้องรุ่น ยกบ่ติ่งน้ำมันไหล นั่นเอ้า ตัวใหญ่ๆมันไปเนาะ ตัวใหญ่ๆมันไปนี่จากเฮาแม่ มันดีดห่าง
นี่
แต่ของห้านัด
เออ
ต่อปีวะ
ที่เห็นตัว
ปลาแดก
ฮะ
ห้านัด
เออ เรื่องมึงนี่ครับ
ไปเบิ่งท่าแพ้สองรอบขนาด
ผมพาแพ้แล้วบ่เจ้านี่
แข่งสองรอบแพ้สองรอบ
ฮะ
สิมานี่ล่ะนั่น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 สะดุ้งนี่ดิมันซา ลุ้นเอา เป็นอย่างไรเอ็มเป็นอย่างไรนั่นนั่นนั่น
อ้าว
โอ้ยไข่ตัวมันขาอยู่นั่น
เออล้มกล้วยเว้ย
ไข่ตัวมันขาอยู่นั่น
เอาปากกา
เขาไปเฮ็ดปลาเดะ
เห็นมาแล้วไง ให้อยู่ดูพอ
นั่นปลาซิวอ่าว
ใช้ว่าไง
เห็นว่านางปลาซิวอ่าวนะ ได้เด้อ เอา โอ้
เงยหน้าขี้ดิน
อุ้ย ปาดปลาสอยแม่สองแม่นี่เบิ่งเนี่ย เปิดมาเป็นเจ้าแม่แม่น้ำชีป่ะนี่ ตัวใหญ่คักพี่น้อง เบิ่งติดอะ โอ้ย
ตัวนึงมันเต้นออก
เออตัวใหญ่แหง โดงเดงโดงเดง
ไป
ซอยใหญ่เด้อนี่น้อย นี่ละเขาสิด่ากูอีก <laughs> ทักพ่อเอา ลุ้น ลุ้นโอ้ยข่อยตั้งท่าได้คักคัก เอ้าเอ้านั่นปุ้ยปลาซิวแก้ว
บ้าน
คันแม่นเท่าดุ้งทีเนาะ
เต็มจักบาทนะ
ตั้งสามช็อตเลยเด้เนี่ย
สวดจักบาทนี่ยัง
สวดมึงจักบาทในเปีย งลงไปเดิกบ่เป็นทาเอาซีแล้วแหง
อ๋อ
น้ำมันแห้งแล้วมันส่งป่าบ่ล่ะ บ่ส่งยับขึ้นมา บ่มานบ่พลาดบ่จักบาทก่อนพี่น้องตี มันคือบ่โดดเหรอคือสิเงียบไปหลายรอบเถอะสี่เป่าห้าเป่า
บ่โดดบ่โดด
ห้าโอ้เฮานั่น นั่นบาทนี่กุ้ง พูนเห็นบ่ ย้ายหม่องย้ายหม่อง มันตื่นเฮาอยู่ทางนั้น มาอยู่ทางนี้
เหม็นขี้ด้วย
มาทั้งพี่บ่
นะ
มาทั้งพี่บ่กินติ หื
คือแม่พวกเราเลย
ม
กำลังสืบให้เขา
วัดเททีมต่อกัน
แล้วเขามาที่ตอนนั้นอยู่นี่
<laughs>
เลือกแต่บาท
กันจะกะเทลงแล้วตากเอาไม้ซะท่าน
ได้เนาะ
น้ำมันเป็นทรงสิลดหรือใดบุพี่น้องมันลด เป็นป่าบ่หาวมื้อนี้
ที่เราคือจะเป็นเรื่องของการเลย
ก็สิเมื่อวัน
ก็ผมเมื่อแล้วเรามาส่งผู้เฒ่าแข่งเรือ แข่งเรือแล้วคุณตัวเราจังสิ
โอ้สิไปหาบเขา
แล้วมาอย่างนี้จอดนี่เราเรียนบอกแล้วมา
เอาว่าไม่ปิดกล้องบ่ได้ปิดตัวนี้ เนี่ย น่ะ
เดียว
ปลาขยง
เบิดแล้วว่ะมีซ้ำนี้ละ
ช็อตหนึ่ง
เวลาฟัง
นั่งกินละ
เอาไปลอง อืดปลานะบูดปลาน้อย คันแม่นสะดุ้งที่นี่ได้ออมเลยนี่ผู้เฒ่ามาซื้อปลาบ้านนี้
เราก็แม่น ว่าปากจะ
โอ้
ก็ว่าไป
ย
บ่นี่ละเนาะ
เออขนาด
ขายได้เด้พี่น้องนี่บางงานลืมปิดคลิป <laughs>
นี่ พัฒนาให้ลูกค้นหาเอาเด้อ
พี่น้องเพิ่นนำมาซื้อปลาลูกหลานก็ขายปลา
แม่เราพวกเรา
โอ้เราก็ท่านสมัยแล้วบ่ได้ย่ายนี่
มีเบอร์ให้กันซื้อปลามือใหม่ที่ละนี่
เงี้ยไปนี่ล่ะ บ้านจะอยู่หมู่ได้
โอ้ยก็ยึดที่เงี้ยเขา เติมหันเขาระวังข้าง
<laughs>
แม่อินแม่อินพ่อม่อนแม่แดงแล้วจักอยู่ดอก
เออ ไปบ้านได้นะกับมันสิเน่าก่อน
อืม
<laughs> สิบ่ได้เฮ็ดสม
เอาน้ำแข็งมาเลย
ฮัลโหล
เออโอ้เอาหิวไปส่งผู้เฒ่าตีนะ
น้ำแข็งก็
โอ้ยกำลังจะไปครับเพิ่นอยู่
อืม
เออ
ผมพายเรือ
เออเราเอาน้ำแข็งมาอยู่แล้ววะ
ผมมาส่งปรากฏอยู่พี่ ยังก็เขาเอิ้นหยังวะมึงนี่
สิได้คั่ว
ยังเคย อัน
นี่บ่
น้องจอก
ห้องน้อง
ห้องน้องไห
ห้องน้องไหห้องน้องแรงน้องแรงน้องนี่ล่ะ
แม่น
โอ้เขาอยู่น้องแรงพี่ ฮัลโหล
เฮ้ยใส่ขังน้ำแข็งรถเด้อหน่อยจะหันบ่เทก็ว่าหันเดี๋ยวก็บ่
มันก็กดอยู่นี่แท้แข็งให้อยู่นี่
เออ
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 ข้าวเดียวข้าวมาเฮา
ไป
ยังสิ
ก็คั่ว
โอ้ยผู้เฒ่า
กำลังจะไปครับเพิ่น
ตรงเนี้ย
คั่วเข้าไปเลย
อันเห็นลงรถก็แบบว่าเอาคือตลาดหักแท้ฮะนี่ <laughs> บ่มีได้ไงบัญเจีย บ่มีให้เบิ่งเด้นี่
โอ้ยไปใส่
เฮ้ยผู้เฒ่าตลาดหัก
เขาเจ้าก็โอ้ยเขานั่งทายอยู่กับไปยังว่า
เออ เนาะเบิ่งเนี่ยกำเกาะกำเกาะน้ำก้นกันไปบัดนี้ ไปยาอยู่ดีมีแฮงเด้อ บ่เป็นท่า ท่าก็ขึ้นหำ เบิ่งแน่แล้วน้ำก้นกันไป